ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเรามีความสงสัยอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีกิจกรรมนะคะที่เป็นเอ่อวงล้อตรุษจีนเนาะนะคะ ที่มันเข้ามานะคะ เราก็เลยงงว่ามันทำยังไงนะคะ ซึ่งส่วนตัวเราเนี่ยเราสนใจกระทะนะคะ กระทะอันนี้มากๆนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเกรียนนะคะแบบเกรียนเลยนะคะ เราก็เลยทำการอ่านคำอธิบายนะคะ เราอ่านยังไงเราก็ไม่เข้าใจนะคะ มันบอกว่านะคะวงล้อเนี่ยมันออกแบ่งออกเป็นด้านในกับด้านนอกใช่ไหมคะ แล้วก็ไอ้ด้านนอกเนี่ยจะเป็นเอ่อไอเทมหายากนะคะ ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นไอเทมทั่วไปนะคะ ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยจะเท่ากับไอเทมด้านในสองชิ้นนะคะ มันบอกว่าแต่ละชิ้นจะเท่ากับไอเทมด้านในสองชิ้นอ่ะแสดงว่ายังไงนะคะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็เราสามารถวางเข็มได้เนี่ยนะคะหนึ่งรอบก็คือสามเข็มนะคะ เราจะต้องสุ่มนะคะไอเทมทั้งหมดในวงล้อด้านนอกก่อนนะคะ จึงจะรับไอเทมทั้งหมดที่เหลืออยู่ของที่อยู่ด้านในได้นะคะ ก็คือด้านนอกก็คือกระทะใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เราก็เลยนะคะทำการซื้อ ยู ซี เอ้ยซื้อเข็มเนาะนะคะ พอเราซื้อเสร็จเนี่ยนะคะ เราก็ซื้อไปใช่ไหมคะ แล้วก็สุ่มปุ๊บอ่ะมันออกแบบได้ของข้างในไอ้ตรงเศษขยะนะคะ เราก็เลยอ่ะอย่างนั้นก็ใส่เต็มไปเลยนะคะ แล้วเราก็ลองทำการหมุนไปนะคะ มันก็ไม่ออกของข้างนอกสักทีหนึ่ง เราก็เลยมีความเข้าใจว่า อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ มันน่าจะเอ่อได้ซื้อนะคะ เข็มให้เท่ากับจำนวนตัวสีแดงๆที่อยู่ข้างในเนี่ยเราก็คิดแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ทำการซื้อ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 ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแอบซื้อจนแบบมันได้เท่าจำนวนเราหมดไปทั้งหมดเนี่ย สามพัน กว่า ยู ซี นะคะ ก็คือเสียค่าความไม่รู้ไปนะคะ สามพัน กว่า ยู ซี นะคะ เราก็ซื้อซื้อซื้อใช่ไหมคะ แล้วก็มานั่งกดนะคะเออเราก็ซื้อแล้วเราก็นั่งกดอยู่เงี้ยนะคะ กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ กดไปสักพักหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าหมวกออกเฉยนะคะ เราก็เลยงงว่า เอ้า เราเข้าใจผิดหรืออะไรยังไง เราก็น่าจะเข้าใจผิดแล้วแหละนะคะ เราก็โอเคยังไม่ได้อะไรมากนะคะ เราก็เลยอ่ะโอเค รับมาใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยก็สุ่มไปอีกเรื่อยๆนะคะ สุ่มไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็ได้ ยู ซี มา เราก็เลย อ้าว ยู ซี ออกอีก ก็น่าจะเกิดความผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เราก็สุ่มไปอีกนะคะ ปุ๊บอ่ะ สักพัก เราก็ได้กระทะมา เมื่อเราได้กระทะปุ๊บ ของทุกอย่างก็เข้าตัวเราเลยนะคะ ที่อยู่ในวงล้อ เราก็เลยงงว่า อ้าว แล้วอีกสิบสี่เข็มที่เหลือนี่ล่ะ ทำยังไง คืนได้ไหม สรุปนะคะ ก็คือไม่น่าจะได้คืนนะคะ ไม่น่าจะได้คืนแล้วนะคะ เราก็เลยเสียค่าความไม่รู้ไปนะคะ ทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบ ยู ซี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็ใครที่อยากสุ่มนะคะ ก็อย่ากดแบบบ้าคลั่งแบบเราเนาะนะคะ เราก็คิดว่านึกว่าจะแบบสุ่มเหมือนกระดานอื่นๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะนะคะ ความไม่รู้ของเราเนาะนะคะ ก็หมวกก็ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะสำหรับหมวกใบนี้เนาะนะคะ แต่ก็นั่นแหละนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของกระทะอันนี้นะคะ เราเราชอบนะคะ กระทะอันเนี้ยนะคะ มันสวยงามเลยนะคะสำหรับเรานะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกนะคะ ก็ขอแนะนำร้านเติม ยู ซี by Admin X'Force นะคะ เป็นร้านเติม ยู ซี ที่ราคาถูกและปลอดภัยนะคะ ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะ ราคาและโปรโมชั่นสามารถติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอันนะคะ เป็นเราโพสต์เอาไว้เนาะนะคะ เป็นกิจกรรมนะคะ หนึ่งพัน Subscribe ของเรานะคะ ก็จะแจก ยู ซี ให้กับ สอง คนนะคะ คนละ สามร้อยหกสิบ ยู ซี นะคะ เพื่อที่จะเอาไปเปิดหรือว่าสุ่มของอะไรก็ได้เนาะนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมานะคะ หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะคะ อยู่กันตั้งแต่แบบ ไม่กี่ซับเนาะนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่พิมพ์บอกเราเนาะนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไงเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการสุ่ม โดยที่เรานะคะจะเอาชื่อของเพื่อนๆนะคะ มาใส่ไว้ในวงล้อเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการหมุนนะคะทั้งหมด สอง ครั้งเนาะนะคะ ก็เป็นผู้โชคดี สอง คนเนาะนะคะ ใครที่ได้ ยู ซี ไปเดี๋ยวเราก็จะเติมให้เลยนะคะ คนแรกค่ะ ชึบโอเคนะคะ ยินดีกับคุณเดซี่เจแก้วด้วยนะคะ ก็ถ้าอ่านชื่อผิดนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นผู้โชคดี คนต่อไปจะเป็นใครนะคะ ไปดูกันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ชิบเรียบร้อยนะคะ ยินดีกับคุณเบจิต้าด้วยนะคะ ที่เป็นผู้โชคดีคนที่สองของเราเนาะนะคะ ก็ เอ่อเพื่อนๆคนที่ยังไม่ได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งหมดหวังกับช่องของเรานะคะ เดี๋ยวมีกิจกรรมอื่นๆมากมายนะคะ มาอีกแน่นอนนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนที่เล่นกิจกรรม คนที่เข้ามาพูดคุย หรือคนที่กดหลงเข้ามาดูนะคะ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ support เราเนาะนะคะ ก็ไม่มีคำไหนนะคะ ที่จะแทนคำว่าขอบคุณได้เลยนะคะ เราขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ